คุณผู้ฟังหลายๆคนเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราสื่อสารนะครับหรือสนทนาไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว มันมักจะมีทั้งการสื่อสารที่ประสบผลสำเร็จ และบางครั้งก็อาจจะล้มเหลว ซึ่งมันก็มาจากหลากหลายปัจจัย ทั้งตัวผู้พูด ตัวผู้ฟัง ตัวของเนื้อหา รวมไปถึงวิธีการสื่อสารครับ แต่มันก็จะมีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่ทรงพลังจนทำให้การสื่อสารนั้นสัมฤทธิ์ผลที่ดีได้ หากคุณมีการสื่อสารที่จริงใจนั่นเองครับ The Popticles แหล่งรวมคอนเทนต์ดีๆด้านการตลาด การสร้างแบรนด์ การทำธุรกิจ และอื่นๆที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ผมป๊อป Preedee Nukulsomprattana ครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสรุปลักษณะทั้ง 20 ลักษณะของการสื่อสารแบบจริงใจ ให้กับผู้ที่ติดตามช่อง The Popticles ได้ฟังกันครับ การสื่อสารนะครับนับเป็นส่วนสำคัญสำหรับการประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องครับ และการแสดงออกให้เห็นถึงความจริงใจในการสื่อสารหรือพูดคุยก็ถือเป็นประตูเปิดทางสู่ความสำเร็จและการเติบโตของธุรกิจได้นะครับ โดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ หรือในสถานะของการทำงาน ที่ต้องอาศัยทั้งความน่าเชื่อถือ และความเป็นมืออาชีพในทุกๆวัน และหากเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบเชิงลบกับธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไม่ได้คุณภาพ การบริการไม่ดีพอ หรือการกระทำใดๆที่ส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่ภาพลักษณ์ของธุรกิจ หากไร้ซึ่งการสื่อสารที่มีความจริงใจ ก็ย่อมจะทำให้ชื่อเสียงของธุรกิจคุณนั้นอาจพังลงได้ในพริบตาครับ แล้วการสื่อสารที่แสดงออกถึงความจริงใจนั้น มีลักษณะอย่างไร เรามาฟังกันนะครับว่า 20 ลักษณะของการสื่อสารแบบจริงใจนั้นมีอะไรกันบ้างครับ ลักษณะที่ 1 มีการแสดงออกถึงความซาบซึ้งใจและความสำนึกในบุญคุณ ลักษณะที่ 2 มีความตั้งใจอย่างแท้จริงที่จะสื่อสารในประเด็นต่างๆ ลักษณะที่ 3 แสดงออกให้เห็นถึงความสนใจและความตั้งใจต่อคู่สนทนา และการสื่อสารต้องไม่เสแสร้งใดๆ ลักษณะที่ 4 ปรากฏตัวให้เห็นอยู่เสมอในสถานการณ์ต่างๆ ไม่หลบหน้าหรือหลีกเลี่ยงเพื่อหนีปัญหา ลักษณะที่ 5 บางครั้งการกระทำก็สำคัญกว่าคำพูดที่สวยงามเสมอครับ ลักษณะที่ 6 การกระทำต้องสนับสนุนในสิ่งที่คุณพูดอยู่เสมอ ลักษณะที่ 7 ทุกคำพูดนั้นมีความหมาย และก็ต้องหมายความอย่างที่พูดด้วย ลักษณะที่ 8 มีความโปร่งใสตรวจสอบได้อยู่เสมอ ลักษณะที่ 9 เป็นผู้ฟังที่ดีโดยหัดฟังคนอื่นๆอยู่เสมอ ลักษณะที่ 10 ฝึกฝนมารยาทและการแสดงออกให้ดีที่สุด ลักษณะที่ 11 ทำในสิ่งที่ถูกต้องในแต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ลักษณะที่ 12 พูดและสื่อสารจากความเป็นจริง ไม่ใช้การคาดเดาหรือคิดว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ ลักษณะที่ 13 ไม่ควรตัดสินความคิดเห็นของผู้อื่นไปก่อนจะรู้ความจริง ลักษณะที่ 14 ไม่ติฉินนินทาและสร้างประเด็นดราม่า ลักษณะที่ 15 รักษาคำพูดและคำมั่นสัญญาเสมอ ลักษณะที่ 16 แสดงให้เห็นถึงความเห็นอกเห็นใจอยู่เสมอ ลักษณะที่ 17 ไม่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง ลักษณะที่ 18 แสดงให้เห็นความชัดเจน ไม่ใช่แสดงแต่ปฏิกิริยาตอบโต้กลับ ลักษณะที่ 19 เปิดใจให้กับความคิดเห็นเชิงบวกจากคนอื่นๆด้วย ลักษณะที่ 20 หากอยากได้รับความจริงใจกลับมา ก็แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและความจริงใจก่อนเสมอ ทั้งหมดนั้นเป็น 20 ลักษณะของการสื่อสารแบบจริงใจ ที่ผมอยากให้ผู้ฟังลองนำมาคิดนำมาทบทวนดูครับว่า เรามีอะไรเราขาดตรงไหน และพยายามพัฒนาเพื่อให้การสื่อสารนั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดให้ได้ครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับฟังคอนเทนต์ที่ดีจาก The Popticles ด้วยนะครับ ผมป๊อป Preedee Nukulsomprattana สวัสดีครับ